มาแล้วจ้า วันนี้เป็นเมนูข้าวผัดรถไฟค่ะ ปูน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 เลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่กระเทียมนะคะ ผัดให้กระเทียมให้หอมเลยค่ะ ผัดกับน้ำมันนะคะ ไฟใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูชิ้นค่ะ หรือใครจะใช้เป็นหมูสับก็ได้นะคะ หรือจะหมูสันนอก สันในอะไรได้หมดเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ สามฟองด้วยกันนะคะ ค่อยๆขยี้ค่ะ ค่อยๆให้ไข่สุกแบบนี้นะคะ พอไข่สุกแล้วนะคะ ไม่ต้องแข็งมากแล้วก็ตามด้วยข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยก็ต้องเป็นเย็นจัดนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็จะเร่งสปีดนะคะ ในการคลุกข้าวนะคะ ให้ตัวไข่นะคะ ไปเคลือบกับเม็ดข้าวนะคะ เพื่อให้ข้าวของเรานะคะ มีสีเหลืองค่ะ มาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสน้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงอร่อยอย่าลืมนะคะ ทีนี้ก็คลุกเคล้านะคะ ให้รสชาตินะคะเข้ากันค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ แต่รับรองอร่อยค่ะ ใส่แครอทค่ะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็คะน้าค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เพิ่มสีสัน น่าทานมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าถ้าเสิร์ฟตอนร้อนๆ ทานตอนร้อนๆ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาข้าวนะคะ กบผักของเรานะคะ ให้มีความสุข คือจะบอกว่าน่าทานจริงๆนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลย แล้วก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ ปิดท้ายพริกไทยค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็ใส่ไปทีเดียวได้เลย ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ข้าวผัดรถไฟปูนๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟวันนี้ทานทั้งหมด สี่คนด้วยกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากต่อเพิ่มก็จัดไปได้เลยค่ะ เมนูชวนหิวค่ะ